ใช้ตรงนี้
แม่ดูให้เรียบร้อยนะ
ตำรวจอยู่
สระผมนะลูก
ครับ
ทำไมสบายยังไงลูก
เล่มที่เปิ้ลตัวรถอยู่ที่นั่น
สบาย เอาแค่ให้เห็นแค่หน้าเขาเฉย
อ๋อเล่มน้ำมันหมดเลยตัวรถอยู่นู่นก็จะแจ้งความว่าเนี่ยพี่ชายเปิ้ล
ตัว เย็น เย็นนะ เอานะ
มันเย็นเฉย
คนนั้นลูกน้องกันว่าเอารถเปิ้ลไปแต่เปิ้ลไม่เอาคืนนะ
อันนั้น
ก็เลยวันนี้เขารู้จักกับขนส่งที่เขาทำทะเบียนให้ที่บริษัทอ่ะ
ตรงนี้ ตรงนี้มีน้ำเย็นเย็น
ก็จะไปอายัดเล่มแล้วก็จะออกเล่มใหม่แต่ทุกวันนี้นะไม่รู้รถเป็นไงนะ
ไม่สดชื่นเลยเย็นไม่สดชื่นหรอก
สดชื่นไหมลูก
เล่มเนี่ยอยู่ที่เปิ้ล10 กว่าปีแล้วคุณเล็ก
อันนี้คือใส่
ฝากไอ้จดหมายแจ้งความว่ามันเป็นชื่อเปิ้ลนะคุณเล็ก
ยาสระผมกาวกาวทำสบายทำไงสบาย
แล้วเปิ้ลอ่ะโอเคไม่คืนเปิ้ลเปิ้ลไม่เปิ้ลขี้เกียจไปทวงไปอะไรมันมีปัญหาเขา
นี่ชุดไดลี่
ที่สุดในโลก
เปิ้ลกันเหนียวว่ากลัวไปทำอะไรอ่ะ
นี่ชุดไดลี่
เฮ้ยแต่คุณชอบสระผมอย่างนี้เหรอลูก
แล้วไม่รู้ทุกวันนี้สภาพรถเป็นยังไงแต่รุ่นนั้นจะทนมากเลยเนาะ
ทำไมมันไม่โดนตาเหรอลูก
สีเทาดำจำได้เลย
ไม่โดนตา
ลงมาอย่างเงี้ยเออ
ยายก็ถามเก็บไว้ทำไมอ๋อเก็บไว้เป็นที่ระลึก
สบายมากใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยว
จ้า
ให้ใครสอนให้
ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรไม่รู้อะแต่เราแจ้งไว้ก่อนเรากันตัวเราเองไว้ก่อนคุณเล็กถูกปะล่ะ
เสร็จแล้ว น้ำเย็นโอ้เดี๋ยวต้องน้ำเข้าตา
เราตำรวจว่าเฮ้ย
พ่อล้างออกก่อน
รถแกไปขนยงขนยาตายเลยนะคุณเล็ก
ล้างผมออกนะ
น้ำแข็ง
ปิดหูไว้ น้ำเข้าหู สบายที่สุด ดีๆเดี๋ยวน้ำเข้าหู
รุ่นนั้นถึกมากเลย
มันมีตรงนี้สบายฟัง
ขี่ก็ไม่ได้เก่งหรอกแต่
สบายจัง
มีสระผมไหม
เมื่อก่อนหนูขี่ยามาฮ่าขี่ได้นะออกถนนกลับไม่กลัวนะ
สระครับ
จะอะไรเดี๋ยวคุณสั่ง
แต่ตอนนั้น ไม่กล้าขี่อ่ะ
ก็จะต่อไปคุณแม่หนิงนะ
มัน ขับตามต่างจังหวัดนะคุณเล็ก
หนูจ๋าคุณแม่จะขาให้คุณแม่หนิงด้วยนะ
ยกหัวขึ้นหนึ่งลูก
ยกหัวขึ้นก่อน
อย่างเงี้ยมันข้ามไม่กล้าข้ามหรอก
เฮ้ยไม่ต้องยกสูง
กลัวแบบมืดมาแล้วไปดับกลางทางกลางคันอย่างเงี้ย
โอเคหมุนอีกข้างหนึ่ง ยกหัวขึ้น ล้างมือพ่อก่อน สบายที่สุดในสามโลก
ที่อยู่ไดรี่แบบนี้
วันนี้สะพานมันเมื่อตอนบ่ายตี
ที่อยู่ไดรี่
หรอถึง 3
ไม่ใช่ที่อยู่ได
บนสะพานมันกั้นกลวยอะไรรถหก
โล
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อะไรมันหกไม่รู้เนาะ
อยากไกลเลยอ่ะ
ตรงสะพานข้ามแยกเราในฝั่งเนี้ย กั้นกลวยไม่รู้เหมือนพวกเป็นรถขยะหกหรืออะไรไม่รู้อ่ะ
น้ำกระเด็นเฉยๆพ่อล้างมือก่อนสบาย สบายจังเลย โอเคเสร็จแล้ว
เอา
แต่พ่อจะ
ยายก็เล่าให้ฟังเขามารอเปิ้ลตอน2 โมง มาถึง2 โมงเขาบอกบอก
อ๋อเสร็จครับ
มีพามาบอกทำไมไปรับลูกเร็วจังโอ้โหยาย2 โมงแล้วจะมาให้หนูเผื่อเวลาไปเลยไง
โอเค